สวัสดีครับผมธีระพุทธจันทรวงศ์ครับเป็นเจ้าของทวีเจริญซูเปอร์สโตร์นะครับร้านเราเนี่ยอยู่คู่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมากว่า 60 ปี ปัจจุบันเนี่ยเรามีทั้งหมด 4 สาขา เรามีความจริงใจและมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า เรานำเสนอสินค้าในราคาที่เหมาะสม ในจำนวนเงินที่เท่ากันเนี่ยเขาซื้อกับเราเนี่ยเขาจะได้ปริมาณสินค้าที่มากกว่าไปซื้อกับที่อื่น รู้จักกับกรุงไทยนี่น่าจะมากกว่าอายุผมอีกครับ ตั้งแต่รุ่นอากงนะครับ พอมาถึงรุ่นป้าก็ยังเป็นลูกค้ากรุงไทยอยู่ การที่เราได้ร่วมมือกับกรุงไทยในโครงการต่างๆ ที่กรุงไทยเสนอมานะครับทำให้เราเพิ่มเติมศักยภาพของร้านค้า และสามารถต่อยอดในการขยายธุรกิจต่อไปในอนาคตได้อีกครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมายอดขายของเราตกจนมาถึงช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลมีโครงการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกอบการทำให้ร้านค้าของเราเนี่ยเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้น ยอดกลับมาเพิ่มขึ้นประมาณ 50% นอกจากเข้าร่วมโครงการของภาครัฐแล้วทางทวีเจริญก็ได้เข้าร่วมโครงการสินเชื่อคู่ค้าพารวย ลูกค้าที่เป็นสมาชิกของทวีเจริญที่มียอดซื้อสินค้ากับทางเรา สามารถนำยอดซื้อสินค้าย้อนหลังไปขอสินเชื่อกับทางกรุงไทย โดยจะได้วงเงินสูงถึง 3 เท่าของยอดซื้อ ลูกค้าที่ได้สินเชื่อไปเนี่ย happy มากครับ มีเงินทุนในการซื้อสินค้าได้มากขึ้น ก็ไปขายทำกำไรได้มากขึ้น ก็จะทำให้ลูกค้ารวยรวยรวยมากขึ้นครับผม
พี่เล็กนะคะ ร้านกิจอุดมค่ะ ที่ทวีเจริญมีสินค้าทุกอย่างและราคาถูกกว่าที่อื่น พี่เล็กใช้สินเชื่อคู่ค้าพารวยของกรุงไทยทำให้พี่เล็กซื้อของได้เยอะขึ้น พี่เล็กก็สามารถเอาเงินสดไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้ โดยที่พี่เล็กไม่ต้องมาลงทุนอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ
ชื่อเจ๊เยานะคะ เป็นเจ้าของร้านเจ๊เยามาซื้อที่ทวีเจริญ สินค้าราคาไม่แพง เมื่อก่อนนี้พกเงินเยอะ พอมีสินเชื่อคู่ค้าพารวย ก็คือไม่ต้องพกเงินสด มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่รอให้พนักงานคิดเงิน พอคิดเงินเสร็จแล้วก็แค่สแกนจ่ายแค่นั้นเอง สะดวกไม่ต้องมานั่งนับเงินด้วย
สินเชื่อคู่ค้าพารวยของกรุงไทยเนี่ยครับมีไว้เนี่ยให้อุ่นใจช่วยเสริมสภาพคล่องได้นะครับ ถึงไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรครับ
สินเชื่อคู่ค้าพารวย วงเงินสดสูงสุด 3 เท่าของยอดซื้อ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.80%ต่อเดือน ไม่ต้องแสดงเอกสารรายได้ก็สามารถกู้ได้ มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายได้อย่างอุ่นใจ ซื้อของเข้าร้านได้เต็มที่ สะดวกไม่ต้องพกเงินสด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือโทร 02 111 1111